Wellness Pool Villa สุดหรูเปิดใหม่ในบางเสร่ชลบุรี ที่นี่ SKEYNDOR Health Resort ชวนมาพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศดีๆ เงียบสงบส่วนตัวพร้อมฟื้นฟูร่างกายไปกับพูลวิลล่าเพื่อสุขภาพและผิวพรรณแห่งแรกในบางเสร่บ้านพักสวยหรูน่านอนออกแบบไม่ซ้ำกันเลยสักห้อง ห้องนี้ Relax Villa นอนใต้ร่มไม้โทนสีขาวน้ำตาลให้ความรู้สึกอบอุ่น Relief Villa นอนใต้แสงจันทร์โทนสีดำทองสุดคลาสสิก และ Refresh Villa สัมผัสความสดใสมีชีวิตชีวา พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานครบครัน มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ระบบเกลือและจุดเช็คอินถ่ายรูปเก๋ๆ ไฮไลท์คือมีโปรแกรมสุขภาพให้เลือกมากมาย แนะนำนวดบำบัดนวดผ่อนคลายลดอาการปวดเมื่อยและโปรแกรมให้วิตามินบำรุงผิวและฟื้นฟูร่างกาย และยังมีพื้นที่สังสรรค์พร้อมบริการชากาแฟและขนม 24 ชั่วโมง เป็นอีกหนึ่งที่พักแนะนำปักหมุดแล้วตามมาได้เลย